ครับขออนุญาตพามาชมทุเรียนอายุ1 ปี หมอนทองครับ แตกใบอ่อนเลยนะฮะ ตัวนี้ผมใช้ยาบำรุงก็คือมีเฮ สูตร1สูตร2ผสมกันนะต่อส่วน1ซีซีน้ำ1ลิตรแล้วก็ฉีดพ่นทุก15 วันนะฮะเป็นเวลา1 ปีแล้ว จากต้นที่สูงประมาณสัก30 เซนตอนนี้ประมาณสักเมตรกว่าแล้วไปดูอีกต้นนึงนะครับ แตกยอดเหมือนกันนะครับตัวนี้ ต้นนี้เป็นกิ่งกระโดงนะ แล้วก็ซื้อมาสักเกือบน่าจะปีแล้วล่ะ ก็หมอนทองเหมือนกัน ก็ใช้มีเฮสูตร1สูตร2ผสมในตราส่วน1ซีซีน้ำ1ลิตร ฉีดพ่นทุก15 วันเหมือนกันนะครับ ก็ ผลการแตกยอดดีมากประมาณ 3-4 เดือนเนี่ย ตอนหนึ่งการแตกยอด1 ครั้งนะฮะ ก็ทุเรียนในบ้านผมเนี่ยตอนนี้มีอยู่19 ต้นสวยๆตอนนี้ก็มีอยู่2 ต้น แต่ที่อื่นนี่ผมก็ ปลูก ไว้อีกประมาณสัก3 เดือน6 เดือนก็แตกยอดนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่ฮะมันก็มี แตกมาบ้างเหมือนกัน แต่ยังปลูกใหม่อยู่นะครับ นี่ก็ต้นกล้วยฮะผมก็แต่งต้น ก็อยู่ด้วยกัน นี่ก็ อันนี้ก็เป็นทุเรียนอีก ในกลุ่มนี้มีแบบ17 ต้นเนี่ยนะฮะรู้สึก ผมก็มีปลูกใหม่ประมาณสัก3 เดือน มันก็มีการแตก มาบ้างแล้ว เหลือนิดหน่อยนะ มันก็ ไอ้ตรงนี้เป็นกิ่งข้างปลูกไว้ประมาณสักน่าจะ มา3-6 เดือนเนี่ยนะครับ ก็มีการแตก น่าดู ก็แตกกันอยู่หลายต้นผม ก็เลี้ยงทุเรียนไว้ในบ้านนี่นะ ในบ้านเนี่ย ผมจะปลูกทุเรียนเอาไว้ นะ มันก็แตก ก็มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะก็อยู่กัน ก็สายตกแต่งก็สวยงาม ต้นนี้ เป็นของต้นนี้ของพ่อตาผมนะครับก็ใช้ เม็ดฮะ ปลูกด้วยเม็ด เพาะเม็ดเลยแล้วก็ปลูกไว้ เป็นน่าจะทุเรียนบ้านหรือทุกอย่างนะ ต้นสูงกันประมาณ2 ปี 2 ปีถึง3 ปีแล้วล่ะ โอเคก็ปลูกไว้ นะครับ อื่นๆ ก็โอเคนะครับ อันนี้มูซานคิง อันนี้มูซานคิงเนี่ยก็ แตกยอดละ ผมก็ใช้มีเฮสูตร1สูตร2ฉีดทุก15 วันเหมือนกันนะฮะอันนี้ประมาณ3 เดือน ทั่วไปมันก็ ผมว่า ครับก็มันก็มีแตกมาเยอะเหมือนกันนะ นี่ก็แตกนะ นะ ก็เริ่มเกือบแตกแล้ว ทุกต้น ตัดหญ้า ก็แตกนะครับ แตกอยู่นะครับยอด ใช้ได้ฮะ อันนี้ก็ปลูกใหม่ซ่อม ครับโดยรวมนะครับผมเองใช้ มีเฮ สูตร1สูตร2สูตร1คืออาหารสูตร2คือเชื้อราผสมกันแต่ตัวส่วน1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะฮะแล้วผมฉีดพ่นทุก15 วัน แล้วผมรู้สึกว่าได้ผล ใน2ตัวแรกที่ผมได้ใช้ไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ผมเติบโตแล้วก็ มันก็แตกยอด ดีตลอดนะครับ ในบ้านเนี่ยมันดูแลง่าย มันมีน้ำแล้วก็ เราก็อาศัยอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ดูแล ทำให้รู้สึกว่าน่าจะได้กินมากกว่าที่จะปลูกนอกผมไม่มีเวลาไปดู นะฮะโอ้ยภรรยาผมชอบมากเลย การปลูกอยู่หลังบ้านเนี่ยน้ำผมใช้บ่อบาดาลแล้วก็ ฉีดไม่ได้ใช้ระบบแล้วนะครับก็ใช้ยางฉีดรถด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผม ก็พอใจในหลังบ้านผมมีต้นไม้ต่างๆ ตกแต่งต้นกล้วยอะไรต่างๆให้สวยงาม แล้วตัดหญ้าตลอด รู้สึกโอเคเลยนะครับหลังบ้านผมนะตอนนี้